เห็นสองโต โตสามกำลังโผล่หัวขึ้นจากน้ำ
โอ้ โอ้ครับ ก็เลยตีเป็นเลขตี
บ่ได้ตีเป็นหยังแล้ว
อืม กราบสวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนครับยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าเพิ่นได้เต่ามาตัวหนึ่งครับ FC ครับ เต่าตัวนั้นเพิ่นเห็นแปลกๆว่าท่านว่าแต่ว่าเพิ่นก็บ่เห็นอีหยังเนาะครับเนาะก็สิเข้าไปสอบถามบ้าน ลุงแสนครับ FC ครับพ่อใหญ่แสนแม่ยายเตี้ยนะครับเด้อเพิ่นได้ เต่ามาเพิ่นว่าเสี่ยวไปปล่อยว่าท่านว่าแอดก็เลยมาเห็นพอดีเพิ่นก็ว่าไปเบิ่งดูว่าท่านว่า ไปเบิ่งดูว่าซั่นค่าได้ ตัวเลขว่าซั่นว่าเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเลขที่ตัวใดเฮาก็สิไปเบิ่งเอาครับ FC ครับอันนี้ยายเตี้ยเด้อครับเด้อเพิ่นสิไปทางใดของเพิ่นบุนี่ วันเพิ่นสิไปเล่นน้ำบ่ครับ <laughs> ฝนตกให้เล่นน้ำ
นี่องค์นี่เขาโทรศัพท์มาหลอกอ้ายอยู่ว่าเศร้า
โอ้ครับผม
แฟนเพจน่ะ
ครับเอานี่ครับ
อันเต้าอันนั้นอ้ายก็เคยได้เด้ตรงเงา
อันนี้คือ พ่อแสนเอาหวัดดีครับหวัดดีพ่อครับหวัดดีครับหวัดดีครับ
ครับ
ครับผม เอา สิได้สอบถามอัน เอานั่งกับหนีรถเฮาเนาะ
อืม
เอา คักหมองนี้ล่ะ ได้ยินว่าพ่อแสนไปเอาเต่ามาได้ใส่ครับ
เต้าห้วยเชียง
เต่าห้วยเสี่ยง เพิ่นมาหาบ่คือไปเห็นเพิ่น
โอ้ยเพิ่น หากินน้ำห้วยน้ำหยังเพิ่นตั้ง มาติดแนวหา
โอ้อันนี้เต่าเด้อครับที่ได้มามีแปลกๆเนาะครับเนาะ FC ครับเต่า เพิ่นได้มาเพิ่นก็เลยว่ามันที่แปลกๆเพิ่นก็เลยเอาไว้เลี้ยงไว้ก่อนว่าซั่นว่า อันพ่อ ฝันดีบ่งวดที่แล้ว
บ่เล่นการพนัน
โอ้พ่อบ่มัก
บ่
แต่ว่าฝันอยู่
ฝัน
ฝันว่าจังได
เห็นพญานาคสองโตโตสามมันกำลังผุดขึ้น
โอ้ พญานาค
พญานาค ก็เบิ่งในนั่นล่ะในหูพญานาคกันล่ะ
โอ้ก็เลยฝันเห็น
เพิ่น
คือกันกับรูปอยู่ในรูปติ
คือกัน อันคือเพิ่นเฮ็ดอันนั้นล่ะ
คือเพิ่นเฮ็ดอยู่นำวัดน่ะนะ
อันคือเพิ่นเฮ็ดอันลอยน้ำน้ำโขงนั่นน่ะ
โอ้
ลอยน้ำน้ำโขงนั่นน่ะ
เคยเห็นอยู่บ่ ลอยน้ำหนองโขงนี่
บ่แล้ว บ่เคยเห็นก็เห็นตั้งแต่
เอ้ เออ
รูปจำลองนั่นแหล้ว
เออ เคยเห็นแตะรูปจำลอง อืมฮั่นอืมอืม
โอ้อีหลีอ่ะ
<laughs>
เอ้ยยายเจ๊กับบ่ได้กินแล้ว
ครับเออ หมาครับเนาะมันหิวข้าวมันก็สิมาอยากกิน
โอ้โตนี่มันออกมาจากเตากี้
โอ ครับผมมันออกมาจากเตา เอาได้เห็นพญานาคนี่เอ้าเห็นจักตัวเกาะ
เห็นสองโตโตสามกำลังโผล่หัวขึ้นจากน้ำ
โอ้ โอ้ครับ ก็เลยตีเป็นเลขติ
บ่ได้ตีเป็นหยังแล้ว
อืม
แนวคนบ่เล่นการพนัน
โอ้ก็แล้ว
โอ้ยอย่าไปใกล้แล้วไหล
เออ ก็แล้วแต่ละเพิ่นสิตีว่าติ
ไปกินซะนั่นไปกินซะนั่นมาสิกินก่อน
อืม ก็แล้วแต่เพิ่นสิตีเป็นเลขว่าติ
แม่น
อืม
มันบอกว่าอยู่ห้องอันเขากูเหรอ
เออ บัดนี้ มีคนเอาไปตีเป็นเลขบ่ได้บอกผู้ใดบ่ล่ะพ่อ
เอา ซุ่มเขามาผู้รุบเขาว่าเขาคือฮอดรางวัลที่หนึ่งพุ่นแล้ว
ว่าตัว
อ้าวมันผู้ใดมาเฮ็ดแมงวันตอมอยู่หั่นอีกแล้วระวังยางเหยียบเด้อล่ะ
เออ เออ อันก็เลยได้อันเขาก็เลยได้เป็นรางวัลที่หนึ่งพุ่นน่ะ พ่อบอกเขาติบ่บอกเพิ่นบ่
เออ บ่ได้บอกแล้ว
เว้าความฝันให้เพิ่นฟังบ่คือจังได
เขามาขอปู่รูป
โอ้ขอปู่รูปถึงได้
ขอปู่รูปขอเจดีย์
อืม โอ้ครับผม
เขาได้ของเขาเองแล้ว
อืม เออเขาเพิ่นยังได้เพิ่นมีโชคมาขอนำปู่ยังได้หรือว่าซะไป
เฮาไปพ้อเพิ่นก็ให้ผู้ละ100
อืม
200ไปจังซี่ล่ะ
โอ้เพิ่น
เพิ่นบ่กล้าให้เฮาหลายดอกย้านเฮารวย
โอ้ โอ้ เออเออบัดนี้เต่าตัวนี้ ได้มานี่ฝันดีบ่พ่อ แต่ได้มานี่ฝันดีบ่
โอ้เรื่องฝันนี่
เออ
มันเอาแน่นอนบ่ได้
เออ
โอ้ยตกไปโดนก็
ส่วนมาก
ข้าว
อืม
มันกินหลายฝันหลาย
โอ้
ฝนตก
อ
ฝันืโชคฝันลาภมันต้อง
ม เออ
เอาขาไก่
ฝันมือวันใหม่
เออ
มือเขาเปลี่ยนสมองกล
โอ้มันสิเป็นจังซั่นติ
เออ
อืม
เขาเปลี่ยนสมองกลนี่ยังล่ะ
ครับอืม
อันโทรศัพท์เปลี่ยนมือเปลี่ยนเว้นนั่นล่ะ
โอ้
เขาเอิ้นสมองกล
ติ
นั่นล่ะ
อืมครับ
แต่กฎหมายเขาบ่ยอมรับ
เออเอาบัดนี้เต่าตัวนี้มันเป็นจังไดก็เพราะว่าเห็นมันคือเลขว่าติ ตัวใดล่ะพ่อ
จักแล้ว
เอาเบิ่งเอาครับอยู่ซี่ครับว่าคือเลขว่าซั่นว่า อืม
เพราะว่ามันอยู่ใต้ท้องมัน
มันอยู่ใต้ท้องติโอ้อยู่กระดองบ่มีติ อืมกระดองบ่มีอยู่ใต้ท้องเอา หงายขึ้นเบิ่งครับอยู่ซี่ครับ อืม เสมาบัดนี้ อยู่ซี่ครับ อืม มีตัวเดียวดิที่พ่อมันเป็นอันคล้ายเลขเอ้า เลขหยังบัดนี่คือเคยเห็นแล้วบัดนี้ เอ้า
เอ้ากัน แต่มาอยู่เมียงหนองบัวก็แห่งกูได้ตัวใหญ่กว่าหมู่ตัวนี้
ตัวนี้แหละใหญ่กว่าหมู่
โอ้ตัวน้อยได้เป็นร้อยแล้ว
โอ้โธ
เป็นร้อยโตเลยดิเดี๋ยวนี้
เอ้ามันเลขหยังไงนี่ คือหงายขึ้นปั๊บก็คือยังเห็นปั๊บรถแท้
จังว่า
หงายขึ้นปั๊บก็เห็นปั๊บรถแท้เป็น โอ้ เอ้า
บ้านหลวกว่าจกอยู่นี่เลย
โอ้เลข5ครับพี่ครับ
อย่าเหยียบอย่าเหยียบนั่นเอาทิ่มให้แน่
มึงจะมาอย่างตุนัด
เด้อครับเด้อ เห็นเลขตัวใดเนาะครับเนาะ
เจ๊ โอ้ย
ว่าหันเฮาเห็นตัวใดคือบ่คักว่า
จักอ้ายเบิ่งบ่
เดี๋ยว หมุนหาก่อน ให้ FC เบิ่ง เอา FC เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ ว่าหันเห็นเลข นี่ เลข
แม่นหยังล่ะเนี่ย นี่
จักแล้วล่ะ
มันคายออกบ่ นี่ไหมนี่ไหม นี่หยังวะ
จักแล้วมันเอียงบ่นี่ แดงครึ่งๆอยู่ครับ FC ครับ เต่าตัวนี้เนาะครับเนาะ เห็นที่แรก โอ้อันนี้ก็เลข4ถึงงามเลยวันนี้ไหมนี่ไหมเนี่ย เลข4งามแท้นี่ไหม โอ้
ใส่นั่นอ้ายอยู่ไสเนาะ
เลข4โอ้เลข5ครับพี่ครับ35 35นี่ครับเลข3ครับพี่นะ ดูไงนี่นี่ เลข3นี่ครับขีดดำๆนี่ อันนี้เลข5ครับนี่นี่ เลข5โอ้5ดำงามครับพี่ครับนี่ เลข5นี่ดำงาม โอ้ตัวนี้คืออันเบิ้งอันในอันกล้องนี่คล้ายๆเลข3แต่ว่าตัวนี้เลข5นี่แดงแดงครับพี่ครับเลข5แต่ว่าเบิ้งอยู่ข้างนอกนี่ เป็นเลข
นี่ อันนี้ไอ้ขึ้นไปเจดีย์ไอ้ออกมาจากเจดีย์นี่ไปจุดเบิ้ง
เต้ มาจุดเบิ้ง โอ้
มันอยู่ในขันหลวงปู่ธรรมกรน่ะ
โอ้
แต่ว่าบ่ได้ไปเบิ้งในห้องเด้มันอยู่ข้างๆนั่นน่ะ
มันอยู่ข้างๆ
อยู่ กับหลวงปู่เหรียญนั่นน่ะมันสิมีนั่นอยู่
โอ้อยู่ว่างอยู่หันติ เอาผู้ใดไปไว้หันเหรอ
จากไอ้บ่จุดจักเที่ย
เต้โอ้ครับ เลขเต่าเด้อครับเด้อเห็นเป็นเลข4ชัดเจนเนาะครับนี่นะครับพี่ครับเลข4ชัดเจน ตัวนี้เห็นเป็น3ตัวนี้เห็นเป็น5แดงๆครึ่งนี่ครับพี่ครับ มองตาเปล่าได้ครับเห็นแต่ว่าเมืองอันในคลิปนี้ ดำๆนี่
เห็นอ่ะ
แดงๆนี่
โอ้จะปลาห้าไปแม่จะบ่เงี้ยงเงี้ยหยัง
เลขเก้า เลขสองบ่ครับพี่ครับนี่ หัวกอดหัวมันนี่เป็นสองเนาะครับเนาะ เบิ่งเห็นหลายตัวแต่ว่าเห็นที่แรกเลยเห็น35เด้อครับเด้อ FC ครับ เห็นเลข35เนาะครับเนาะ
มาแล้วปอน
มักกะจัดขัดกะพานเด้อครับเด้อมักกะจัดเลขเต่าเนาะครับเนาะแต่ว่า4นี่งามชัดเจนครับพี่ครับ4นี่ เลข4ชัดเจน นะครับเห็นแรกๆเลข35แดงจึงๆนี่ตัวนี้น้อยนี่มันยังครับพี่ครับ
เจ้าบ่แม่ตัวไหว
ตัวนี้น้อยนี่มันตัวยังครับ โอ้เลข35กันครับพี่ครับตัวนี้น้อยนี่ นี่ครับ FC ครับ
ไปให้นี่
เห็น 3553นะครับเด้อเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ชี้ครับนี่
ยามเว้นอ้ายไปทางใดบ่ได้ลูกไหวอ้ายเมื่อย
53 35 ครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะเลขเต่าโบราณก็เห็นแล้ว
อ้ายไปได้ยามคืน ยามคืนอ้ายจิตใจของผม
แม่นบ่พ่อแสน เห็น35บ่ เห็นคือกันบ่
โอ้ยก็จักแล้วเนาะ
นี่เลข3งามครับหมุนไปหมุนมานี่ เลข3งาม นะครับเนาะ3งาม
เบิ่งไปเบิ่งมามันนั่นออกไปทุกอย่าง
นี่มันแตกออกไปหลายตีโอ้ตัวนี้แห้งงามมันเก็ดสองบัดนี้แห้งเห็นหลาย โอ้เลข53นี่งามครับพี่ครับนี่5ตัวนี้3ตัวนี้3ตัวนี้5แห้งเบิ่งแห้งเห็นหลายไปเรื่อยครับพี่ครับ ตัว4นี่ชัดเจนเลยบ่ออกไปใช้ยักเกียนี่ เลข4นี่ เอานี่เลข3แดงครึ่งครับพี่นี่3แดงครึ่งอยู่นี่นี่เลข5โอ้ เอาสองตัวนะครับเนาะ FC ครับอันตัวนี้คือ0ในมันมองกล้องนี่3553เนาะครับเนาะ FC ครับ เต่า ต่อเต่าก็เป็น3อยู่แล้วนะครับ FC ครับเอาก็จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีงามครับ
ครับ